สบายดีสบายดีอีกแล้วทุกผู้สุคนสุหมองสุบอนสบายดี
จ๊ะเอ๋ จ้าคือมันลุกใส่กันคักแท้นกเขาหน่อยนี่นะ
พบกันอีกแล้วกับบ่าวขวัญบ้านนา
อ้าวก็มันสองกล้อง ถูหน้าซะลูกถูหน้าซะ
หลานสาวมาเล่นนำน้องวาคีมมื้อนี้
ถูหน้าซะลูกละถูหน้าซะถูหน้า
อุ้ยน้องวาคีมกับพื้นเป็นพิเศษมื้อนี้
สบายดีป่ะลุงค่ะ
เบิ่งไหนกว่าปลาลุงเอ้ย
อุ้ยสำคัญแท้
<laughs>
<laughs> หน้า
เพิ่นชื่นใจ
ปานพับแผด
มันยับเข้าไปแหละ
อุ
ผมคือหน่อยกั้บผมนอกแท้อัน
ย
เต้
สัมแผดเลย
ยังอันนี้
ว้าย
โอ้ยพื้นได้หมู่
ตา
ตาดับตาบลูก ตาโลโล
เพิ่นเห็นหมู่
อุ
ดำๆคือกันสิ้เนาะ
เพิ่นพื้น
ยพื้นพื้น
บักหลาชื่นใจบ่ลูก
ทางนี้กับพื้นมาทางนี้
เอา
น้องด้ากับพื้นคือกัน ไปได้ลูกน้องมาเล่นนำ
โอ้
โอ้บักหลาได้เฮียง
น้อง น้ำมุนเกิดวันที่1น้องวาคีมเกิดวันที่24หรือว่า24ปีอันเดือนเดียวกัน
โหน้ำลายเฮ้ย
น้องลื่น 23มื้อ
สวัสดี
ลื่น23มื้อ
หัวน่ะคือกันแท้ๆใด
ไว้
จึ้งใส่กันนะนะ
เออหัวเป้คือกัน
จังมาคือแผดแท้บาทนี่
หน้าก็อยากออกอันนั้นอยู่ได้ แก้มจะเพิ่นน่ะ
อ้าวผู้นี้ดำ
ผูนโอ
เออ้
ยเนาะ
เพิ่นน่ะปัดมา
จะแม่นคือแผดคักปะลุงเอ้ยดนดน
เนาะอีนาง
อันซิมได้มาเห็นกันเถอะหนึ่ง
หูเฮ้ย หุ่นจืดหุ่น
เออ
อุ้ยบายกันอีก
อ้าวบายดอก
ไป
หุ่น
ไปโลด
บายอ้าย
ผื่นมาลูกบ่เห็นน้องมาเล่นน้ำบ่ลูก
เอานาง
อ่ะ
ไปพี่มานั่งพี่
นั่ง
อ
นั่งเฮียงกัน
นั่ง
นั่งนั่งเอุ้
ย
อ
ถูหน้าทะลุถูหน้า
ว้ายน้องมาคิมคือโตนน้อยแท้ น้องคิมนั่งไปคือโตน้อยแท้ลูก
เจ็บจะปวดเมื่อยลูกจะปวดเมื่อย
น้องน้ำมุนกวมเลย
ไปบันนังเทศเอาหม่อมลุง
น้องน้ำ
ดังคนนั้นนะ
ไปด
มุนี มาเล่นน้ำอ้ายบ่นี่
อืม
มาเล่นน้ำอ้ายอ้ายก็หากระทรวงแต่ไข่พุ่น
โอ้ย
ดีใจ
มาเยี่ยมอ้าย
ตื่นเห็นหมู่เด้
มาเยี่ยมอ้ายพื้น
อุ้ยดูดนมพู ดูดทบพี่ตัวเอง
บัด หน้าเพิ่นนะนะ ตอนนั้น เห็นน้องน้ำมุนนะนะ
เพิ่นตื่นตาโต
สังเกตทั้งนั้น ทั้งนั้นกับ
ตาโตขึ้น
เพิ่นดนดนสิได้เอาร้านมาเล่นเทื่อหนึ่งเพิ่นก็ได้ เพื่อสิได้มาเนี่ยก็เป็นของง่ายๆนี่เนาะ อุ้ยจักแม่นคัก
เบิ่งแค้นนี่แค้นอีร้อยได้ใหญ่
อ้ายกับน้องบัดผู้อ้ายบัดคือน้อยกว่าน้องบาดนี้
ตัดอันนะ
ก็สิได้พาลูกชายไปผูกแขนอีกแล้ว
เป็นยากนมบ่ว่า
ได้ผูกแขน
ให้ ยาคูหรือว่าครูบาเพิ่น
แม่นละมอบให้ครูบาอาจารย์
หับเป็นลูกเป็นหลานเพราะว่าหมอเพิ่นท้วงมาเนาะ
ประเคนให้ยะครู
ไปเคนให้ยาคูตามความเชื่อหั้นแหละ
เป็นลูกครูบาอาจารย์อีหลายังว่าเคนแหละ
เป็นลูกครูบา
ไปผูกน้ำยับคู่บุญเพิ่นเลยนะ
ไปผูกแล้วก็ยัง
แต่เพิ่นว่าให้ไปเค้นเนี่ยพอใหม่เพิ่นบ่มาผู้นี้ว่าจ้ะ
เพิ่นบอก
อืม
ให้ไป
แม่ก็ไปเค้น ใหม่ได้แม่ก็ได้ ผูกแขนเอาแม่ใหม่
นี่ก็แม่เพิ่นก็แม่จ้อยหั่นเด้แม่เพิ่น
มาฮอดไปเทียบร้อยสำหรับ วัด บ้านศรีสว่างใต้ปะลุงเอ้ย พาลูกชายมาอีกแล้วผูกแขนนำ ครูบาอาจารย์เพิ่น เขาทางนี้ ปิดหน้าลูกมาดู ไหว้ อาติตังติตังลูกหล่ะ เอ้ยลูกหล่ะคำแพง ไปจะได้ห่อนบ่
หอนอบอ้าว
<laughs> ลูกชายพะลุงเอ้ย
บักไฟ
พาผูกแขนนี่แล้ว บ่สบายเพิ่นว่าบ่ค่อยอยู่ดีไม่แห้งแหละ กะ ตามภาษาเด็กน้อยเนาะเพราะว่าอากาศเปลี่ยน สังเกตหน้าตาเพิ่นเบิ่งพอนะ หน้าคือไผปะลุงคือน้องมวยหรือว่าคือบ่าวขวัญ
หน้าบูดๆนั่นนี่ต้องน้องมวยกันลุงเอ้ย มันก็อะไรไปจัก
ผลกำลังสิมา อยู่ที่วัดบ้านชีสว่างคือเก่า แต่งขันแม่น้องมวย
เออเป็นตะกองให้ป้าไปนั่นแล้ว ลูกก็ให้ลูกก็แอบลูกเอ้ย เออ อย่าให้ก็เฮ้ย
อืม
ลูก
อืม
พอแต่งขัน
อ่ะแต่งนี่ลูกเป็นหลานเป็นลูกแล้วเบิ่งแย่งอยู่ดีแห้งบ่ลูก
เออมา ครับเออมามามาอยู่ดีแม่ว่ายันตุนิมิตังอวมังคลัญโยจะมานะโพสกุณัสสะสโตพระปะกะโหตุสุปินังอากตังพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะวินาศเมนตุ อ้าวผู้ดีเด้
สาธุ
อ เออ หาพ่อแม่เด้มาใหม่ ภาวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปัญจายโนจัตตารโอธัมมวาตันติอายุวันโนสุขังพลัง พอเด้มา
เป็นอะไรลูก เราก็สิได้กลับกันไปลงเลย เป็นหนามาดู เป็นอันใด
เวลาไปหาหมอ
ยังหายคือเก่าบ่ฮะ
เวลามันหายแล้วถือถาถือถาถือถา
นั่นแหละ ไปเบิ่งพร้อมอีก หมอเบิ่ง ก็สิได้พาลูกชายไปหา หมอหรือว่าพยาบาลคือเก่าปะลุงเอ้ย เพราะว่าลูกชายเพิ่นเป็นหยังก็อยากออกหืดเนาะ
หายถือถาถือถาถือถา
ยามนอนน่ะหืดฮัด หืดฮัดหืดฮัด เดี๋ยวเฮาก็บ่ค่อยสบายใจคนเป็นพ่อเป็นแม่หั้นแหละ ถ้าเป็นไปได้ก็พออยากเจ็บอยากเจ็บอยากเจ็บแทนลูกพู้นแหละ เฮ้อโอ้ยเพิ่นก็เว้านำ <laughs> บ่ลูกเซาไวๆเด้อ
ลูกหลานคือหาย
เป็นหยังก็ให้พ่อมาเป็นแทนซะ มันจั่ง
ลูกหลานเป็นลูกยาคูแล้ว
ซั้นนะ
โอ
เอ้
ลูกหลานเป็นลูกยาคูแล้วบักหลานก็อย่าให้บักหลาน
อลูกหล่ะ
เออลูกบ่ให้บ่ให้บ่ให้
นี่แหละเด็กน้อย อากาศเปลี่ยน เป็นไข้ก็ธรรมดา ขี่มอเตอร์ไซค์มาปะลุงเอ้ย
หลาน
เนื่องจากว่า <laughs> รถตู้เฮานะเฮือนน่ะ เป็นอะไรน้องหมวย
ตีนหัวบ่ทันได้ไป
บ่ทันเอาไปซ่อม นี่แหละซื้อรถมือสองเนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมดา
ยังลูก
ยังบ่ทันเอาไปซ่อมเลย ไปได้ลูกหือ คือหายแท้
เอาเข้าวัดตั้งแต่ บักหลาลูก้
โอ ยลูก
แล้วเบิ่งแม่เอาเขาดีๆไปไปไป
ไปไปบ่ สิพาไปหาหมอต่อปะลุงบัดนี้ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ไปผูกแขนนำยาคูแล้วเนาะ ก็พาลูกชายมากวด
หมอว่า
หายวะ
ไข่นั่นไข่แน่แล้ว มันเวลามันหายมันถักคือถักคือถักให้กันก่อน
มันกอดขึ้นฮะ ผ้ามันขึ้นแห้งขึ้นรุ่น
เพราะว่ามาหลังจากมาจากห้องหมอมันก็เห็นขี้หมูใส่
หมดไข่มันก็ เนี่ย
เพิ่นย้านผู้จัก บ่ลูก
ห่วย
<laughs>
น่ะ
ย้าน
หายหายหาย
หมอบ้านนอกเพิ่นปะลุงเอ้ย
เออ บายดีพ้นสิตกห้ำเลยน้อง
เมื่อเช้า
ใส่เพิ่นตกห้ำ
แล้วแม่
หากะพาเพิ่นมาแต่ผูกแขนนำยาคู
เออ
แล้วก็แวะมาเลย
ฮักก็เป็นหรือวะ
หากะเป็น
เอาเสือ
น่ะ
อุ้มแซนใส่บาทจะเลยเออ
เป็นหยัง
อะไร
บ่ลูกบ่บ่บ่
บ่ทันได้มาหาเคยมาหาหมอเสือด้วยนี่
หืม
บ่ทันได้อันบ่เคยไข่บ่เคยเป็นจักเทื่อบ่
อืม
วางช่องซัมเมอร์นะเอาขึ้นปากซองเด้
เอาเพิ่นได้ขึ้นน่ะ
แม่น
ไข่บ่
เพิ่นก็ว่าบ่ได้มีโรคหยังมีแต่ว่าเปลี่ยนอากาศเพิ่นว่า
ไข่เปลี่ยน
เออปอดก็บ่ได้มีปกติอยู่แหละ
อืม
เออ
ปกติอยู่ หากแต่ไข่ก็บ่ได้มีไข่ขึ้นนะ
อืม
เอาว่าไข่ก็บ่ได้มียังไง
อืม ไปกวดมื้อนั้นหันไข้นั่น39บาทสองมื้อผ่านมาได้ก็เศร้าแล้ว
อ่า อ่า
เห็นเพิ่นให้ทันเลยค่ะเพิ่นแล้วเฮาย้านเพิ่นขึ้น
ปอดขึ้นว่า
อืม
มียาจังไหนเขาให้
ยาน้ำเขียว
มีแต่ยาน้ำเขียวอันเดียวได้
ไทละคอนเด้
ยาละครนะวะ
อืม
แม่น
เขานั่นบ่ได้มีอิหยังให้เนาะ
อืม
แม่นมีแต่อันเดียวหั้นแหละ
อืม
วิกทาวิกสินะ
อืม
ทาวิก
แต่วิกเขาบ่มีนั่นนี่
ทาใส่อันนี้บ่เรียนอะไร
ถ้า
อืมเฮาทาแต่ละมื้อไม่ทาใส่แน่นี่เออ
เป็นไง มันวัดมันซื่อๆแต่ว่าปอดยังปกติอยู่
อืม
บ่มีหยังหรอก
อืม
เอาเวลามันหายเนาะกับญาติเนาะ
เออมันถึงขนาดมันบ่เคยเป็นแนวนี้เด้เวลามันหาย
แม่น คือกันเยอะขึ้น
<laughs> บ่อยู่เด้นี่
จักเดือนแล้วนี่
4 เดือน
สี่
เออ
เกิดวันที่24
ไวเนาะ
วันที่24สิมานี่ก็พอดีหาเดือน
อืม
แป๊บเดียว
<laughs> แป๊บเดียว
3-4 เดือนแหละ
<laughs>
คือว่าไวเติบเลย
แม่
เออ
อืม
เอ้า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 
ปกติน่ะอยู่
มันบ่ม่วนในกับตัวมันน่ะ
อันนี้
มันเบิ่งยาเนี่ยครับ เดี๋ยว
เป็นอะไรน้องหมวย เหือแตกเลย
หือ
โอ้ยลูกบ่
อืม
เมื่อทางเก่าเฮาเนาะ เจ้าย่างเอาเด้อ
ผมลูกยางใช่ไหม
เฮาก็เชื่อทั้งสองอย่างทั้งวิทยาศาสตร์และก็ไสยศาสตร์ พาไปทั้งสองอย่าง <laughs>
อย่าปรึกษา
เบิ่งอีกให้เบิ่งจะเห็น บางเทื่อนัดแต่ว่าในปึ้มมันมีอยู่แต่ว่า
อืม ในปุ่มมัน
ในปึ้มนั่นนี่นะมีอยู่
ยาดวงเขาจดไปอยู่
มีในปึ้มก็มี
อืม มาทุกคน
แต่ว่าคันเห็นปึ้มก็เห็นบัตรอันนั้นก็เอามานำคันบ่เห็นก็มาเห็นเอาไหม
โดย
อันเบอร์โทรศัพท์ที่ว่า
ใช่ของข่อย ของข่อยบ่ได้เอามา
เออเจอ